น้ำยาเพาะเลี้ยงเซลล์
อ๋อ น้ำยาเพาะเลี้ยงเซลล์
น้ำยาเพาะเลี้ยงเซลล์เนี่ยปัจจุบันนะฮะประเทศไทยยังไม่สามารถผลิตได้เอง
อือฮึ อืมอืม
เราต้องมีการนำเข้า
ครับ
ฉะนั้นมันคือต้นทุนที่เราก็ไปกำหนดไม่ได้
อืมอืมอืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
แต่นายแพทย์วีรพลเนี่ยเปิดเผยว่า MEDEZE เองนะฮะขณะนี้มีการร่วมลงทุนเชิงกลยุทธ์
ครับ
ร่วมกับทางองค์การเภสัชยกรรม
อือฮึ
และบริษัทเครตานแอสโซเซียตจำกัดสำหรับประกอบธุรกิจด้านการผลิตน้ำยาเพาะเลี้ยงเซลล์หรือว่าตัว Culture Media ภายในประเทศไทย
อืม
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะฮะในส่วนของการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนขึ้นมาตรงนี้
ครับ
จะแล้วเสร็จภายในช่วงไตรมาสหนึ่งของปีหน้า
อืม
ส่วนโรงงานผลิตน้ำยาเพาะเลี้ยงเซลล์จะเกิดขึ้นภายในปีหน้าด้วยเช่นกัน
ครับ
ดังนั้นแล้วตรงนี้ผมว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่น่าจับตามองนะ
อืมอืม
เอาละในแง่ของเป้าหมาย
ครับ
ในการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนตรงนี้มันชัดเจนละ
อา
ว่าจะมีการผลิต
ครับ
น้ำยาเพาะเลี้ยงเซลล์
อือฮึ
ด้วยตัวเราเอง
อา
ต่อไปไม่ต้องนำเข้าแล้วอันนี้คือเป้าหมาย
ๆอาเป้าหมายใช่
นะฮะซึ่งเดี๋ยวกระบวนการการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนก็ใกล้จะแล้วเสร็จในอีกไม่กี่วันนี้
อืม อา
นะฮะแล้วก็จะมีการเริ่มดำเนินการในการจัดตั้งโรงงานผลิต
อือฮึ อา
ซึ่งถ้าท้ายที่สุดแล้วประสบความสำเร็จ
ๆอืม
ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้เนี่ย
ครับ
ผมว่ามันจะเป็น game changer ตัวหนึ่งนะ
อือฮึ
ที่ทำให้ปัจจุบันนี้ net profit margin
อือฮึ
ประมาณสัก ยี่สิบ กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อา
มันจะขยายกว้างออกอีกนะ
ๆอ๋อ
เพราะต้นทุนน้ำยาเลี้ยงเซลล์ซึ่งมันเป็นต้นทุนหลักเนี่ย
ครับ
นะฮะมันมี
อือฮึ
ต้นทุนที่ถูกลงหรือว่าต่ำลง
อ๋อ อาๆๆๆๆ
ดังนั้นผลประกอบการโดยรวมเนี่ย
ครับ อืม
น่าจับตามองนะถ้าภารกิจนี้สำเร็จล่าสุดทางนายแพทย์วีรพลเขมรังสรรค์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท
เออ
MEDEZE กรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือ MEDEZE ก็เปิดเผยนะครับว่าในช่วงปีหน้าคือ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บริษัทก็ตั้งเป้าหมายผลักดันรายได้รวมนะฮะให้อยู่ที่ระดับ หนึ่งพัน ล้านบาทหรือจะคิดเป็นการเติบโตราว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็กำลังจะสิ้นสุดลง
อือฮึ
โดยในปีนี้คาดการณ์ว่าจะมีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย ล้านบาทและมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สามร้อย ล้านบาทนะครับคิดเป็นการเติบโต เจ็ดสิบหกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้จะมาจากรายได้การให้บริการหลักนะฮะที่มีการเติบโตทั้งในส่วนของการจัดเก็บเซลล์ต้นกำเนิดจากเลือดสายสะดือเซลล์ต้นกำเนิดจากเนื้อเยื่อสายสะดือเซลล์ต้นกำเนิดจากเนื้อเยื่อไขมันรวมถึงการทดสอบศักยภาพเซลล์ภูมิคุ้มกันและการจัดเก็บเซลล์รากผม โดยปีหน้าจะเป็นปีแห่งการยกระดับเชิงกลยุทธ์ของ MEDEZE อย่างชัดเจน โดยมุ่งต่อยอดจากจุดแข็งด้าน Biobank ไปสู่การเป็นผู้นำในอุตสาหกรรม Biopharma และ Advanced Therapy อย่างเป็นรูปธรรม ควบคู่กับการสร้างระบบนิเวศสุขภาพที่ครบวงจรเพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรม Health Economy ทั้งในประเทศและในระดับภูมิภาค
อืมนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้ฮะ MEDEZE เองก็ได้มีการขยายธุรกิจสู่ต่างประเทศนะครับผ่าน โมเดลแฟรนไชส์นะครับโดยล่าสุดก็ได้มีการลงนามสัญญาดำเนินธุรกิจในประเทศมองโกเลียนะครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในปีหน้าก็คาดว่าจะดำเนินการขอใบอนุญาตในการก่อสร้างห้องปฏิบัติการหรือว่าห้องแลบนะครับรวมทั้งนะครับยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างห้องแลบในประเทศฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็กำหนดในแง่ของการเริ่มดำเนินการได้ก็ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็คือปีหน้านะครับพร้อมกับตั้งเป้าหมายนะครับในแง่ของการขยายสัญญาเพิ่มเพิ่มขึ้นนะฮะเฉลี่ยปีละหนึ่งประเทศนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีการศึกษาตลาดอยู่แล้วนะครับในประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียและอนาคตก็เตรียมศึกษา ในตลาดที่ประเทศไนจีเรียซาอุดีอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับและรัสเซียนะครับซึ่งก็เป็นการสร้างเครือข่าย Health Ecosystem ในระดับภูมิภาคเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็ในแง่ของต่างประเทศที่ชัดเจนแล้วก็คือที่มองโกเลียแล้วก็ฟิลิปปินส์นะฮะปีหน้าก็คงจะได้เห็นความชัดเจนมากขึ้นโดยเฉพาะฟิลิปปินส์เนี่ยก็จะมีการก่อสร้างห้องแลบซึ่งก็จะเริ่มดำเนินการได้แล้วในปีหน้าเหมือนกันนะครับ
ขณะเดียวกัน MEDEZE ก็ได้มีการวางแผนนะครับในการขยายธุรกิจระยะยาวในการพัฒนานวัตกรรมผลิตยาเพื่อการบำบัดรักษาขั้นสูง ที่เรียกว่า เอ ที เอ็ม พี เอส เพื่อที่จะรองรับการรักษาฟื้นฟู และการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันในกลุ่มโรคเสื่อมและสังคมผู้สูงวัย ตลอดจนการขยายระบบนิเวศ Health Ecosystem ผ่านความร่วมมือกับโรงพยาบาลคลินิกสถาบันวิจัยและพันธมิตรทั้งในและก็ต่างประเทศ โดย MEDEZE เองนะฮะก็จะมุ่งเน้นการต่อยอดเรื่องของนวัตกรรมนะฮะเพื่อการรักษาในกลุ่มโรคเสื่อมโดยตั้งเป้าพัฒนาผลิตภัณฑ์สำหรับโรคข้อเข่าเสื่อม และภาวะผิวเสื่อมเป็นกลุ่มแรก พร้อมกับมีการวางแผนนะครับการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องเฉลี่ยปีละสองกลุ่มโรคนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั้น บริษัทก็ตั้งเป้าที่จะเริ่มรับรู้รายได้จากโรคข้อเข่าเสื่อมและภาวะผิวเสื่อม พร้อมและการขอขึ้นทะเบียนยาชะลอวัยและกระดูกสันหลังเสื่อมในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็จะมีการเริ่มรับรู้รายได้โรคชะลอวัยและโรคกระดูกสันหลังเสื่อมด้วยเช่นกัน พร้อมกันนี้ก็จะมีการขึ้นทะเบียนนะครับโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และเซลล์รากผมขณะที่ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก็จะเริ่มรับรู้รายได้มะเร็งลำไส้ใหญ่และเซลล์รากผมเข้ามาพร้อมกับจะมีการขึ้นทะเบียนยาโรคไตเสื่อมและโรคตับเสื่อมด้วย
อืม
นะก็ต้องถือว่าไล่เรียงมาเป็นซีรีส์นะ
ครับ
คือซีรีส์ของการเติบโตในเชิงของรายได้
อา ครับ
นะซึ่งมันก็ต้องเริ่มจากการขึ้นทะเบียนก่อน
อา
นะฮะเช่นกลุ่มแรกก็จะมีการขึ้นทะเบียนในส่วนของโรคข้อเข่าเสื่อมและภาวะผิวเสื่อมถัดมาก็จะเป็นการเริ่มรับรู้รายได้
ครับ อา ครับ
นะฮะกลุ่มถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ การชะลอวัย
อ่า
และกระดูกสันหลังเสื่อม อันนี้ก็ต้องขึ้นทะเบียน
ครับ อือฮึ
นะฮะเอาไว้ก่อน
ใช่
แล้วก็ถึงจะมีการเริ่มรับรู้รายได้
อ่าใช่
นะฮะแล้วก็ถัดมาจะเป็นเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่
อือฮึ
แล้วก็เซลล์รากผม
ครับ
ก็ตามขั้นตอนคือขึ้นทะเบียน
อ่า
แล้วก็จะเริ่มมีการรับรู้รายได้เข้ามา
อ่า อ่า
นี่ก็คือพัฒนาการของ MEDEZE นะฮะในส่วนของ
อือฮึ
การนำเอา นวัตกรรมนะฮะในการผลิตยา
ครับ
เพื่อการบำบัดรักษาขั้นสูงที่เรียกว่า เอ ที เอ็ม พี เอส มาประยุกต์ใช้
อืม
ร่วมกับธุรกิจเดิมที่มีอยู่ในปัจจุบันนั่นคือการจัดเก็บ
อ่า
เซลล์
ครับ
นะฮะภูมิคุ้มกัน ตลอดจนเซลล์นะฮะที่กำเนิดจากเนื้อเยื่อไม่ว่าจะเป็นรกนะฮะ
ครับ
หรือว่าตัวของไขมัน
อ่าใช่นะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับคุณฮะสำหรับบริษัทจดทะเบียนที่เป็นบริษัทที่เป็นนวัตกรรม ในแง่ของเมกะเทรนด์ของโลกเลยนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น ไม่กี่บริษัทนะในตลาดหลักทรัพย์ที่ถือว่าเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็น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  new economy คือเป็นธุรกิจใหม่ในโลกยุคใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจสำหรับในเชิงของตัวของธุรกิจด้วยนะครับนะฮะ
สุดท้ายนี้ก็ไปดูในเรื่องของแผนระยะ ห้า ปี ก็คือนับตั้งแต่ปีหน้าไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยนะฮะอย่างเมื่อครู่ก็เป็นเรื่องของการเตรียมขึ้นทะเบียนนะฮะแล้วก็ดำเนินธุรกิจในส่วนต่างๆในเชิงของตัวเลขเนี่ยก็ประเมินว่าจะมีการผลักดันรายได้รวมแล้วก็กำไรให้เติบโตได้อย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ
นะฮะอย่างในปี หกเก้า ตามที่รายงานไปตั้งแต่ต้นนะครับก็ตั้งเป้าหมายรายได้รวมไว้ที่
ครับ
หนึ่งพัน ล้านบาท โดยจะมีกำไรสุทธิประมาณ สามร้อย ล้านบาทขณะที่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะฮะตั้งเป้าหมายรายได้รวม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาทกำไรสุทธิ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ปี เจ็ดหนึ่ง เป้าหมายรายได้รวม สองพันสามร้อยสิบแปด ล้านบาทกำไรสุทธิ หกร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท ปี เจ็ดสอง เป้าหมายรายได้รวม สามพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทกำไรสุทธิ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทและสุดท้ายปี เจ็ดสาม เป้าหมายรายได้รวม สี่พันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทกำไรสุทธิ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท
อือหือ
ก็ท่านผู้ชม
ครับ
เก็บตัวเลขตรงนี้ไว้แล้วก็
ครับ
มาตรวจตาดูในแต่ละปี
อ่ะ ครับ
มันเป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่
อืม
นะแต่การที่ผู้บริหารนะฮะออกมาส่งสัญญาณชัดเจนขนาดนี้ก็ต้องมีความมั่นใจ
ครับ อ่า
อะไรบางอย่างนั่นแหละ
อ่าใช่
นะเพราะมันก็มีสองอย่างคือถ้าไม่มั่นใจก
อือหือ
็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
อ่าใช่เงียบเงียบไป
นะแต่ถ้าพูดแล้ว
ครับ อืม
กล้าที่จะฉายภาพ
อืม
ในเชิงของเป้าหมาย
อ่าอ่า
ออกมาเป็นตัวเลขได้ขนาดนี้เนี่ย
ครับอืม
ก็คงจะต้องมีความมั่นใจ
อืม
อะไรบางอย่างแต่ย้ำว่านี่เป็นการตั้งเป้าหมาย
อ่าตั้งเป้าหมายนะ
เพราะไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจริงมันจะออกมาเป็นเท่าไหร่
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะแต่ถ้าในทางที่ดีตัวเลขจริงเนี่ยมันไม่ควรจะ
ครับ อือหือ
off
อือหือ
นะ
ครับ
หรือหลุดไปจากนี้
อ่า
อย่างน้อยที่สุดมันควรจะต้อง in line
อือหือ
กับตัวเลข projection ที่มีการนำเสนอกัน
อืม
ในครั้งนี้หรือถ้ามันออกมามากกว่า
อือหือ
นั่นก็หมายถึงปัจจัยนะฮะสนับสนุนต่อตัวของราคาหุ้น
ครับ อืม
ที่ก็จะมีเพิ่มเข้ามาอย่างมีนัยสำคัญ
อืมนะครับแหมดูจากตัวเลขในปี เจ็ดสาม เนี่ยถ้าเป็นตามประมาณตามประมาณการหรือว่าเป้าหมายเนี่ย ห หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กว่าล้านบาท ถ้าเทียบกับประมาณการหรือว่าเป้าหมายปีนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทเนี่ย super growth stock เลยนะ
อืม
ในช่วง ห้า ปีเนี่ยจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไป หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยถือว่าไม่น้อยเลยนะ ในแง่ของการเติบโตเนี่ยประมาณสักเรียกว่า สิบ เท่าตัวเลยนะ เกือบเกือบสิบ เท่าเลยนะครับนะฮะ
และอีกสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องจับตามองพี่สุภชัยฮะ
ครับ
คือธุรกิจนี้เท่าที่เราก็ได้ศึกษาดูข้อมูลมานะฮะ
อือฮึ
ต้นทุนหลัก หรือต้องเริ่มอย่างนี้ก่อนว่ามันเป็นธุรกิจที่ให้อัตรากำไรเนี่ยสูงมาก
อือฮึ
นะเพราะมันเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการ
ครับ
ด้วยความเชี่ยวชาญชำนาญการขั้นสูง
อ่าอ่าใช่
ถูกไหมฮะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันจึงนำมาซึ่งตัวของอัตรากำไรหรือว่า margin ที่กว้างมาก
อือฮึ
ทีนี้พอไปดูเนี่ยต้นทุนหลักของธุรกิจนี้นะ
ครับ
เอาจริงๆอย่างหนึ่งเนี่ยมันคือเรื่องของน้ำยา เพาะเลี้ยงเซลล์
อ๋อน้ำยาเพาะเลี้ยงเซลล์
น้ำยาเพาะเลี้ยงเซลล์เนี่ยปัจจุบันนะฮะ
อือฮึ
ประเทศไทยยังไม่สามารถผลิตได้เอง
อืมอืม
เราต้องมีการนำเข้า
ครับ
ฉะนั้นมันคือต้นทุนที่เราก็ไปกำหนดไม่ได้
อืมอืมอืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
แต่นายแพทย์วีรพลเนี่ย เปิดเผย ว่า MEDEZE เองนะฮะขณะนี้มีการร่วมลงทุนเชิงกลยุทธ์
ครับ
ร่วมกับทางองค์การเภสัชยกรรม
อือฮึ
และบริษัทเครตานแอสโซเซียตจำกัด สำหรับประกอบธุรกิจด้านการผลิตน้ำยาเพาะเลี้ยงเซลล์หรือว่าตัว Culture Media ภายในประเทศไทย
อืม
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ย นะฮะ ในส่วนของ การจัดตั้งบริษัทร่วมทุนขึ้นมาตรงนี้
ครับ
จะแล้วเสร็จภายในช่วงไตรมาสหนึ่งของปีหน้า
อืม
ส่วนโรงงานผลิตน้ำยาเพาะเลี้ยงเซลล์จะเกิดขึ้นภายในปีหน้าด้วยเช่นกัน
ครับ
ดังนั้นแล้วตรงนี้ผมว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่น่าจับตามองนะ
อืมอืม
เอาละในแง่ของ เป้าหมาย
ครับ
ในการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนตรงนี้มันชัดเจนละ
อ่า
ว่าจะมีการผลิต
ครับ
น้ำยาเพาะเลี้ยงเซลล์
อืม
ด้วยตัวเราเอง
อ่าอ่า
ต่อไปไม่ต้องนำเข้าแล้วอันนี้คือเป้าหมาย
อ่าเป้าหมายใช่
นะฮะซึ่งเดี๋ยวกระบวนการการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนก็ใกล้จะแล้วเสร็จในอีกไม่กี่วันนี้
อืม อ่า
นะฮะแล้วก็จะมีการเริ่มดำเนินการในการจัดตั้งโรงงานผลิต
อืม อ่าอ่า
ซึ่งถ้าท้ายที่สุดแล้วประสบความสำเร็จ ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้เนี่ย
อืม ครับ
ผมว่ามันจะเป็น game changer ตัวหนึ่งนะ
อืม
ที่ทำให้ปัจจุบันนี้ net profit margin
อืม
ประมาณสักยี่สิบกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อ่าอ่า
มันจะขยายกว้างออกอีกนะ เพราะต้นทุนน้ำยาเลี้ยงเซลล์ซึ่งมันเป็นต้นทุนหลักเนี่ย
อ๋อ ครับ
นะฮะ มันมี
อืม
ต้นทุนที่ถูกลง หรือว่าต่ำลง
อ๋อ อาๆๆๆๆครับ
ดังนั้นผลประกอบการโดยรวมเนี่ย
อืม
น่าจับตามองนะถ้าภารกิจนี้สำเร็จ
เออ โอ้อัตรากำไรสุทธิจะเติบโตอย่างมีนัยยะเลยนะ
นั่นสิฮะ
เพราะต้นทุนมันหายไปคือต้นน้ำเนี่ยในแง่ของต้นทุนจากต้นน้ำเนี่ย เออมันลดลงไป โอ้นะฮะ
อ้าวก็เป็นธุรกิจด้านไบโอเทคผมว่าน่าจะแห่งเดียวของประเทศไทยนะที่มี อาร์ แอนด์ ดี ของตัวเอง
เออใช่
ส่วน R ไอ ไบโอเทคอื่นๆในประเทศไทยเนี่ยผมว่ามันยังแลดูมีความน่ากลัวนะ
<chuckles> เออ
มันน่ากลัวในแง่อย่างนี้พี่สุภชัยฮะ
ครับ อือฮึ
คือถ้าทำธุรกิจไบโอเทคแต่เราไม่ได้มีเทคโนโลยี
ครับ
ไม่ได้มี อาร์ แอนด์ ดี เป็นของตัวเองนั่นเท่ากับว่าเราต้องเอาของเมืองนอกมาใช้
อาๆใช่
แล้วถ้ามันเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเนี่ยเซลล์ต้นกำเนิด
อืม เออ
เกี่ยวข้องกับ เยื่อพันธุกรรมอย่างเงี้ย
อาๆๆอ่าข้อมูลไอ้หรือว่า
ดี เอ็น เอ อ่ะ
คือข้อมูลอะไรต่างๆของตัวเองเนี่ยพูดง่ายๆชิ้นส่วนต่างๆของตัวเอง
ไอ้แบบเนี้ยไอ้ข้อมูลเหล่านี้
อืม
ที่มันเกี่ยวข้องกับพันธุกรรม
อือฮึ
ที่มันเกี่ยวข้องกับ เอ่อความแพ้ความไม่แพ้อะไรของเราเนี่ย
อืมๆๆ
มันจะไม่ถูก
อืม
เปิดโปงออกไปสู่
อ๋อ
คนข้างนอกซึ่งเป็นเจ้าของเทคโนโลยีตรงนี้เหรอ
อ๋อ อ๋อๆๆๆเออ
ผมมองให้ลึกเนี่ยมันน่ากลัวนะ
เออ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 
อย่างเช่นบอกวันนี้เราจะมาทำธุรกิจด้านไบโอเทคแต่ไม่มีเครื่องมือของตัวเองไม่มีอาร์
อันนี้ ครับ อืม
แอนด์ ดี ต้องไปเอาเครื่องมือจากเมืองนอกมาใช้
อืม อืม
สมมติมาจัดเก็บพันธุกรรมอะไรพวกนี้
อาๆๆครับ
ถึงเวลาอ้าวไอ้เจ้าของเครื่องมือเขาก็ต้องได้ข้อมูลไปดิ
เออใช่รู้หมดเลยนี่
เขาก็รู้หมดเฮ้ยคนชาติพันธุ์นี้แพ้อะไรง่าย
เออ อา
อ่อนไหวต่อสิ่งใด
อะฮะ
อันนี้ไม่ใช่ในแง่ความรู้สึกนะในแง่ของร่างกาย
ครับ <chuckles> เออๆๆเออ
ใช่ไหมไอ้การที่เขาจะมากำหนดชี้เป็นชี้ตายเราให้เราเป็นอะไรมันก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นไหม
อา
แล้วเดี๋ยวสุดท้ายก็เอาวัคซีนเอายามาขายไหม
เออใช่เออๆ
ไม่รู้คิดมากไปหรือเปล่า
เออก็มันคิดได้ไงมันต้องคิดไง เออ
คืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องน่ากลัวนะ
อืมๆๆใช่ๆเออๆครับ
มันเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลย เช่นกันรั่วแล้วรั่วเลย
อืมนั่นแหละสินั่นน่ะสิ
ไม่มีความลับอีกต่อไปเอารู้เลยเฮ้ยคนไทยนี่แพ้สิ่งนี้ง่ายแพ้กลิ่นนี้ง่าย
ใช่ อืม อืม อา
แพ้โรคนี้ง่าย
ครับ
แพ้แล้วจะ
อืม
ระดับความรุนแรง
อืม
ต่อปฏิกิริยาจะเป็นอย่างไรเหล่านี้ผมว่ามันเป็นเรื่องน่ากลัว
อา อ๋อแล้วก็ผลิตวัคซีนอะไรต่างๆมาขายเราอีกนะฮะ ครับ
ก็หวังว่าจะไม่คิดมากไปเองจนเกินไป <laughs> ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็แลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้นะครับ
ครับ